อะไรกันครับเนี่ย
ครับพบกับช่องติ๊กคนบ้านๆนะครับ วันนี้เราจะพบกับเมนูอะไรครับ วันนี้พบกับเมนูอะไรครับ
ไม่ตะกี้มันไม่ใช่น้ำตาล
ผัดพริกปลาดุกนะครับ นี่ครับ ผัดพริกปลาดุกปลาปลาดุกนี่เราต้องมาลวนนะครับ
น้ำตาล
ก็คือทอดน้ำมันนิดๆนะครับ แต่อาจจะยังไม่สุกเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาทำการผัดพริกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเลยนะครับ เราเตรียม ลำดับแรกคือต้องเตรียมปลาดุกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีที่อยากบอกนะครับ วิธีการปอกมะม่วงที่ผิดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูตามขั้นตอนนี้กันครับ โอเคครับ ครับ ผัดผัดอะไรนะ สองสองไง ผัดพริกปลาดุกใช่ไหม เอาครับ ผัดพริกปลาดุกนะครับ ไปเจอกันครับ อันดับแรกนะครับ ใส่ ไอ้ น้ำมันพืชในกระทะก่อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้กำลังแกะพริกแกง แล้วก็ลงนะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วก็ลวน นะครับ ลวนนะครับ ครับ ก็ลวนได้สักพักแล้วก็ ใส่น้ำลงหน่อยๆนะครับ เราเอาน้ำมันพืชลง แล้วก็ใส่พริกแกงแล้วก็ลวนหน่อยๆแล้วก็เนี้ย ถ้าวิธีกลัวการมันไหม้ก็ใส่น้ำลงไป นะครับ โอเคครับ ดูเวลานะครับ กลุ่มไหนเสร็จแล้วก็ยกไปนะ ยกของลงไปเตรียมไว้ไปวางไว้นะครับ ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วก็ยกไปนะครับ อ้าวครับ ตอนนี้ก็พอพริกลงแล้วก็ ผัดได้สักพักนะครับ เหมือนพริกแกงจะสุกหน่อยๆก็แล้วก็เอาปลาลงนะครับ ปลาลงเสร็จใส่น้ำ นะครับ ใส่น้ำนะครับ คราวนี้แล้วก็ปรุงรสโอ้ มีผักนะครับ มีผัก ผักนะครับ ใส่ใส่ผักด้วยนะครับ ผักบุ้งนะครับ อือผักบุ้งนะครับ ผัดพริกใส่ผักบุ้งใส่ปลาดุกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คราวนี้ก็รวนให้สุก แล้วก็ ชิมใช่ไหม อ้าวยังยังไม่ปรุงเลยนะครับนะครับ นี่นะครับปรุงนะครับ ใส่น้ำปลานิดๆนะครับอย่าใส่เยอะนะครับ เอ้ย แอม น้ำตาล เดี๋ยวดูครับ ถ้าน้ำตาลไม่ทันเราก็ยกขึ้นมาค้างก่อนนะครับ เพื่อการมันไหม้นะครับ แล้วขนมหวานทำทำยัง อ๋อครับ พอ พอแล้วครับ เดี๋ยวผัดพริกหวาน นี่นะครับ ต้องใส่น้ำเพิ่มเพิ่มไหม อืม ชิม ชิมดิแอม อะไรมาชิม ชิมแล้วครับ ไม่ได้ใส่รสดงรสดีเลยเลย
ใส่แล้วตอนตอนทำปลา
เอาเหรอ
ถ้าทอดปลาก่อนเนื้อปลามันจะเป็นนุ่ม
ชิมครับชิม เออ <laughs> บ่เค็มบ่คึมยังเลยโอ้ย ใส่น้ำปลา
ต้องหวานนะต้องหวาน
ไปบอกแก้มไปหาเสือมาเดี๋ยวจะถวายพระทหารพระ ปรุงปรุงรสนะครับ
ตอนชิมกับกูด้วย
ไม่มึงอะชิมรสชาติพวกมึง อร่อยอ่ะพอแล้วเหรอ เอาพอแล้วก็ตักขึ้นจานดิ
มันเป็นไม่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 หน่อย
เออมันธรรมดา นะครับ ขอชิมอีกทีนะครับ ไม่มั่นใจนะครับคนทำชิมเอง
ไม่ไม่อ่ะ